เฮ้ย ของจริง เฮ้ยพี่จูได้ขอบคุณครับ โอ้โห ถุงนี้กี่แสนเนี่ย กี่แสนเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเต็กมีสุขฟาร์มระยองนะครับ วันนี้ได้คอนเทนต์ใหม่นะครับที่ create ขึ้นสุดๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็น creator หน้าใหม่ใช่ไหมผมเพิ่งเริ่มช่องมานะครับ ทุกคนใครที่อยากทำช่องนะ เราทำไปพร้อมกันตอนนี้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับไอเดียที่คิดออกนะครับก็คือนี่เรามีไมค์ใช่ไหมเราได้ไมค์มาใหม่แล้วนะครับนี่ไมค์ที่จะไว้สัมภาษณ์ทุกคนนะครับผมคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะไปยกไมค์อย่างเงี้ยมันก็จะไม่สะดวกใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาหาขาไมค์กันวันนี้นะครับซึ่งผมมาคิดว่าเราเป็นช่องเกี่ยวกับไม้กฤษณาใช่ไหมเราอยู่ผืนป่ากฤษณาใช่ปะเราน่าจะมีไม้บางตัวครับที่เอามาเป็นขาไมค์ของช่องเราได้นะครับที่ทำจากไม้กฤษณาเลยไปเดี๋ยวเราไปหากันดูนะครับทุกคน นี่ทุกคนผมว่ามันจะน่าจะเป็นอย่างนี้คิดว่ามันน่าจะเป็นท่อนแบบนี้หรือว่าจะเป็นอย่างนี้เฮ้ยได้ไหมเฮ้ยนี่เจ๋งว่ะเฮ้ยทุกคนเฮ้ย ของจริงเฮ้ยพี่จูได้ขอบคุณครับทุกคนนี่มาแล้วนี่ตัว key man ของเราโอ้โหถุงนี้ กี่แสนเนี่ยทุกคนช่วยกันเลือกโอ้อันนี้ก็อันนี้ก็จะดูถือยากอันนี้ล่ะอันนี้ได้ไหมถ้าเราหนีบไปล่ะเฮ้ยอย่างนี้ได้ไหม ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเต็กมีสุขฟาร์มครับ เป็นไงครับหรือจะเป็นแผ่นอย่างนี้อันนี้หนีบได้แน่นอนมันจะหักกันสิทุกคนโอ้โหของแพงด้วยได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมทุกคนชอบแบบไหนลองพิมพ์เข้ามาครับหรือจะไปตรงๆอย่างนี้ทุกคนตรงๆอย่างนี้ได้ไหมสวยดีใหญ่ไปเปล่าวะถ้าใหญ่ขนาดนี้เขาจะสนใจไมค์มากกว่าผมหรือเปล่า เฮ้ยหรือเราอย่างนี้วะธรรมดาโลกไม่จำเขาก็จะงงไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องให้ชาวเน็ตทุกคนช่วยตัดสินใจแล้วครับอ่ามาเลือกกัน โอเคครับทุกคนสุดท้ายนี้ทุกคนช่วยเลือกเข้ามานะครับว่าชอบแบบไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนั้นไปสัมภาษณ์ทุกคนนะใครเจอผมนะครับก็ทักทายกันมาได้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแล้วเจอกันครับไปแล้วครับ